รับคืนวันที่ 20 มกราคมนะคะ เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ จากนั้นนะคะกดไปที่ Workflow ค่ะ เลือกที่ใบลดหนี้สินค้าค่ะ เลือกไปที่ใบลดหนี้ขายเชื่อค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะกด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ วันที่นะคะเราจะเปลี่ยนเป็น 20 01 58 ค่ะ กดโอเคค่ะ ลูกค้ารหัสนะคะ กดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือกไปที่บริษัทสยามพิวัฒน์จำกัด กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ ค้นหาเอกสารอ้างอิงนะคะ เปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ เลขที่ภายในนะคะ กดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ กด Yes ค่ะ ถ้าเนื้อทรายนะคะ เราจะกดไปที่ F4 เพื่อลบการจ่ายค่ะ จากนั้นนะคะกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ